คือโฟมมี่รอก่อนโฟมมี่ซื้ออะไร
ซื้อมัน
โอเค
ว่าไงคะลูกค้า10 บาทเหมือนเดิมจ้ามันนะคะได้เลย
เอาไส้อะไรลูกไส้มันอันนี้มันสี
มันอันนี้จะเป็นมันแครอทค่ะลูกค้าอร่อยนะ
แมนแครอทอ๋องั้นเอาแมนแครอท4ค่ะค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะลูกค้า
เฟรมเอาไหม ค่ะแค่นั้น
อันนี้เป็นกล้วยนะคะลูกค้า
เอากล้วยหนึ่ง
กล้วยนะคะลูกค้า กล้วยไอ้กล้วยก็ขายดีนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานเอามาไม่พอขาย วันนี้เลยทำมาเยอะเลย
เอาทอดมันชุดเล็ก2ชุดค่ะ กินอะไรคะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดปูค่ะทุกคน
หัวกุ้ง
อ้าวข้าวผัดกุ้งเหรอคะ อ๋อ ข้าวผัดกุ้งค่ะทุกคนหลังเลิกเรียนมาก็จะเริ่มหิวนะคะ แล้วโฟมมี่ก็ได้อะไรมาคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกค่ะ
โตเกียวค่ะ คือใหญ่มาก
ไส้
คือโตเกียว
เป็นโตเกียวไส้กรอกนะคะโอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มากทุกคน ข้างหน้าเหรอ
โอ้โหหน้าเต็มหน้าเลยโอ้ร่วงหมดเลย หมูสับร่วง ด้านในจะมีไส้กรอกกับหมูสับนะคะ ชิ้นเท่าไหร่นะคะพี่ฟาง
25 30
30 บาท โอเคค่ะวันนี้โฟมมี่ก็ไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ งบเกินร้อยนะคะด้านในจะมีไส้กรอกและก็หมูสับนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย